สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พี่พร้อมเล่าเรื่อง พบกับพี่พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องหนังสือน่าอ่าน และเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือที่มีในหอสมุดของพวกเรากันค่ะ ทุกคนมีความทรงจำเกี่ยวกับคุณพ่ออย่างไรบ้างคะ คงจะทำให้เราได้หวนถึงวัยเด็ก คำสอน คำดุจากคุณพ่อหล่อหลอมให้เราเติบโตมาอย่างดีเสมอ สำหรับสัปดาห์นี้พี่พร้อมจึงนำหนังสือในหัวข้อ พ่อมาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะ สำหรับเล่มแรกพี่พร้อมขอแนะนำเล่าเรื่องพ่อผ่านความทรงจำของลูก โดยชาครีย์นรทิพย์ เสวิกุลค่ะ การถ่ายทอดเรื่องราวของคุณประภัสสร เสวิกุล นักการทูต นักเขียน ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ปีพุทธศักราช 2554 ผ่านสายตาและน้ำหมึกจากคุณชาครีย์นรทิพย์ เสวิกุล ผู้เป็นลูกชาย แสดงให้เห็นถึงความภาคภูมิใจของลูกชายที่มีต่อผู้เป็นพ่อ พ่อที่เปรียบเสมือนต้นแบบ เปรียบเสมือนครูผู้ถ่ายทอดวิชา หากแต่ไม่ได้ถ่ายทอดผ่านคำพูดแต่เป็นการกระทำ คุณประภัสสร เสวิกุลจะไม่พร่ำสอนว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนควรทำ แต่จะทำสิ่งดีๆให้ลูกได้เห็น โดยหนังสือเล่มนี้จะถ่ายทอดประสบการณ์และแนวคิดในการดำรงชีวิตของคุณประภัสสร เสวิกุล บ้านที่เต็มไปด้วยหนังสือ ตัวอย่างแบบพ่อ การเดินตามพ่อในฐานะข้าราชการ นักการทูต การเดินตามพ่อบนเส้นทางสายน้ำหมึก แสดงให้เห็นถึงความรักที่พ่อมีต่อลูก ความรักที่ลูกมีต่อพ่อ ผู้ที่เป็นความปิติ เป็นความรัก เป็นต้นแบบในการใช้ชีวิต เมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว จะทำให้เราได้เห็นสายใยแห่งความรักของพ่อลูกที่เกี่ยวโยงกันได้อย่างอบอุ่นและน่ายกย่องค่ะ สำหรับเล่มถัดมาพี่พร้อมขอแนะนำพลังแห่งการเป็นพ่อแม่ธรรมดาที่มีอยู่จริง โดยซีเกิล แดเนียล เจ ค่ะ การเป็นพ่อแม่นั้นอาจเป็นเรื่องที่ยากในความคิดของใครหลายๆคน แต่ต้องยอมรับก่อนว่าไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบที่สุด เราต่างต้องเรียนรู้ในความไม่สมบูรณ์แบบเหล่านั้น ไม่มีสิ่งไหนที่บอกได้ว่าการเลี้ยงดูลูกในวิธีใดจะไม่ผิดพลาด เพียงต้องทนุถนอมและใส่ใจอยู่เสมอ จะก่อให้เกิดเส้นทางที่ดีที่สุด แม้จะไม่สมบูรณ์แบบแต่มันก็ดีที่สุดแล้ว หนังสือเล่มนี้จะตีแผ่การเป็นพ่อแม่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ในวันที่ไม่รู้ว่าต้องจัดการกับการเลี้ยงดูลูกอย่างไร ให้วางความกังวลเหล่านั้น และเริ่มจากการเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้เสมอ เป็นสิ่งที่ดีหากมีความกังวล เพราะนั่นจะทำให้เรากลายเป็นพ่อแม่ที่มีความตั้งใจที่จะบรรลุเป้าหมาย หนังสือเล่มนี้ถ่ายทอดแนวคิดแบบนั้น เพียงแสดงความรักสร้างสายสัมพันธ์ที่มั่นคงเมื่ออยู่ตรงนั้นกับลูก ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย นั่นก็นับว่าสามารถเป็นพ่อแม่ธรรมดาธรรมดาที่เลี้ยงดูลูกให้เติบโตขึ้นด้วยความรักได้อย่างดีแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับหนังสือทั้งสองเล่มที่พี่พร้อมหยิบยกมาในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบเจอเรื่องราวที่ถูกใจ และมาอ่านหนังสือที่ทั้งสนุกและได้ตกตะกอนความคิดไปด้วยกันนะคะ และหากน้องๆท่านใดสนใจอ่านหนังสือในหัวข้อไหน สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาบอกพี่พร้อมได้เลยนะคะ และพี่พร้อมจะไปเสาะหาหนังสือในหัวข้อนั้นๆ มาแนะนำให้กับทุกคนได้อ่านไปด้วยกันค่ะ